สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยออนไลน์อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันในหัวข้อวรรณคดีสมัยรัชกาลที่ 3 เรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราไปฟังบทประพันธ์ตอนหนึ่งของเรื่องกันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
พฤษภกาสรอีกุญชร อันปลดปลง โททนสเน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา โคกระบือตายเหลือเขา ช่างสารเล่าตายเหลืองา เหล่ามนุษย์สิ้นชีวา เพียงชั่วดีที่นิรันดร์พฤษภกาสรอีกุญชรอันปลดปลง โททนสเน่งคง สำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมาลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดี ประดับไว้ในโลกา
ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทเพลงพฤษภกาสร เพลงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของบทประพันธ์เรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์โดยคุณสุลักษณ์พงษ์ชัยสิริกุลได้นำมาเรียบเรียงทำนองเพื่อให้มีเนื้อหาที่สนุกมากยิ่งขึ้นครับ และเพื่อนๆทราบไหมครับว่าทำไมต้องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์ กฤษณาสอนน้องคำฉันท์นะครับเป็นการตั้งชื่อตามตัวละครเอกของเรื่องคือ นางกฤษณา ผู้ที่สามารถดูแลสามีทั้ง 5 คน โดยไม่มีข้อบกพร่องใดๆ ต่างจากน้องของนางคือนางจิรประภา ที่มีสามีเพียงคนเดียวแต่ก็ยังดูแลบกพร่อง นางกฤษณาจึงได้สอนน้องในเรื่องของการครองเรือน การดูแลสามี และการประพฤติปฏิบัติตนในฐานะสตรี คำว่าคำฉันท์นั้น เป็นเทคนิคการประพันธ์ในเรื่อง โดยคำฉันท์จะแต่งด้วยฉันท์และกาพย์หลายชนิด ใครคือผู้ประพันธ์เรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์ ประวัติผู้แต่ง สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 18 ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และได้ผนวชเป็นพระภิกษุเมื่อปีพุทธศักราช 2345 และได้เสด็จไปประทับณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทรงศึกษาหนังสือไทยและภาษาบาลีตลอดทั้งวิชาอื่นๆ จนมีผลงานอันเป็นพระราชนิพนธ์เรื่องต่างๆ เป็นจำนวนมาก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงได้รวมวัดในเขตกรุงเทพมหานคร ขึ้นเป็นคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกลาง แล้วได้สถาปนากรมหมื่นนุชิตชิโนรสให้ดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์เสมอพระราชาคณะ เจ้าคณะรอง และทรงตั้งเป็นเจ้าคณะกลาง ในคราวปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ระหว่างปีพุทธศักราช 2374 ถึงปีพุทธศักราช 2378 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าให้สมเด็จกรมพระปรมานุชิตชิโนรสทรงพระราชนิพนธ์เรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์ขึ้นใหม่ให้ดีกว่าของเดิม และเพื่อนๆทราบไหมครับว่าลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องนี้เป็นอย่างไร กฤษณาสอนน้องคำฉันท์เป็นวรรณคดีประเภทคำฉันท์คือการใช้ฉันท์และกาพย์ในการแต่ง โดยมีฉันท์6ประเภทและกาพย์3ประเภทดังนี้ 1. สัทราฉันท์21 สัทราฉันท์21 นั้นประกอบไปด้วยคณะฉันท์ดังต่อไปนี้ คือ มะคณะ ระคณะ ภะคณะ นะคณะ ยะคณะ ยะคณะ และยะคณะ โดยคำสุดท้ายของวรรคที่1จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2 คำสุดท้ายของวรรคที่2จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3 และคำสุดท้ายของวรรคที่4จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายในบทต่อไป ดังบทประพันธ์ เอกองค์อนงนุชนงคาน กะละสสิชัชวาล เมฆบ่ผ่องผ่านก็ผ่องพิษ เป็นพงขัตติยาวราฤทธิ์ วิบุละยะธนสมิท อัคราชิตละบดี จากบทประพันธ์ข้างต้น มีเนื้อหากล่าวถึงหญิงสาวที่แสนสวยจนเป็นที่รู้จัก คือสตรีผู้สูงศักดิ์แห่งวงตระกูลที่เพียบพร้อมทุกประการ 2. สัททุลวิกีฉันท์19 สัททุลวิกีฉันท์19 ประกอบด้วยคณะฉันท์ดังต่อไปนี้ มะคณะ สะคณะ ชะคณะ สะคณะ ตะคณะ ตะคณะ และครุ โดยคำสุดท้ายในวรรคที่1จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคที่2 และคำสุดท้ายของบทก่อนหน้าจะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคที่1ของบทต่อไป ดังบทประพันธ์ เชิญปกป้องพยะผองพิบัติอุปัทวเหตุ นานาประเภทพยา อย่าพาล แต่ตูผู้จะนิพนธ์ยุบลบทบรรหารละวิสสิดาราแห่งราชโยงการดำรัส จากบทประพันธ์ข้างต้นเป็นบทนมัสการพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และยังมีการนมัสการพระพรหม พระอินทร์ พระวิษณุ พระศิวะ พระอาทิตย์ พระจันทร์ รวมถึงเทพยดาทั้งหลายทุกทิศทุกทางให้ช่วยคุ้มครองภัยต่างๆ 3. มาลินีฉันท์15 มาลินีฉันท์15 ประกอบด้วยคณะฉันท์ดังต่อไปนี้ ณคณะ ณคณะ มะคณะ ยะคณะ ยะคณะ โดยคำสุดท้ายของวรรคที่1จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2 และคำสุดท้ายของวรรคที่3จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคแรกในบาทต่อไป ดังบทประพันธ์ มธุระพจนะรำพัน พื้นพิเศษสรรสถาพร มธุระพจนะสารสอน เชิญวิมลสมรบำรุงองค์ จากบทประพันธ์ข้างต้น เป็นบทที่กล่าวถึงถ้อยคำที่ไพเราะทั้งหลายที่ใช้ชมนางอันเป็นที่รัก 4. วสันตดิลกฉันท์14 วสันตดิลกฉันท์ประกอบด้วยคณะฉันท์ดังต่อไปนี้ ตะคณะ ภคณะ ชะคณะ ชะคณะ และครุลอยสอง โดยคำสุดท้ายของวรรคที่ 1 จะไปสัมผัสกับคำที่ 3 ของวรรคที่ 2 คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่ 3 และคำสุดท้ายของวรรคที่ 4 จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายในวรรคแรกในบทต่อไป ดังบทประพันธ์ ปางองค์อนงนุชสุดา จิรประภาพิมลมาน พันดานราธิปบ่ดาน ประดิพัทธเปรมปรี เคียดขุ่นก็คุ้นฤทัยโทษ บ่มิโปรดมิปราณี เศร้าทรวงระลวงทุกขทวี ดุระเทวะถวิลควร จากบทประพันธ์ข้างต้น เป็นตอนที่นางจิรประภานั้นไม่มีความสุขใจ และตัดพ้อต่อตนเองนั้นว่าเป็นเมียที่ไม่ดี ถึงจะมีสามีแค่พระองค์เดียวแต่กลับดูแลไม่ได้ดี ต่างกับพี่สาวของตนที่มีสวามีถึง5พระองค์ แต่กลับรักใคร่กันดี 5. โตดกฉันท์12 โตดกฉันท์12 ประกอบด้วยสคณะทั้งหมด4วรรค โดยคำสุดท้ายของวรรคที่1จะไปสัมผัสกับคำที่3ของวรรคที่2 คำสุดท้ายของวรรคที่2จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่3 และคำสุดท้ายของวรรคที่4จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายในบทต่อไป ดังบทประพันธ์ สุภมงคละเหตุ วรเชษฐภคินี ก็ประนตบทศรีศิละลับพจนา จากบทประพันธ์ข้างต้น เป็นตอนที่นางจิรประภากำลังตั้งใจฟังคำสอนของนางกฤษณา เพราะถือเป็นวาสนาของนาง นางจึงก้มลงกราบพี่ที่มาสอน 6. อินทรวิเชียรฉันท์11 อินทรวิเชียรฉันท์11 ประกอบด้วยคณะฉันท์ ตะคณะ ตะคณะ ชะคณะ และครุลอยสอง โดยคำสุดท้ายของวรรคที่1จะส่งสัมผัสไปยังคำที่3ของวรรคที่2 คำสุดท้ายของวรรคที่3จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่4 และคำสุดท้ายของวรรคที่4จะส่งสัมผัสไปยังคำที่พร้อมจะรับในบทที่ต่อไป ดังบทประพันธ์ ยามไท้ที่เบศทรง ประชวรองค์เบาะสำราญ อย่าคานพยาบาล บำเลอลักษ์ภักดีตระโบม จากบทประพันธ์ข้างต้น เป็นการกล่าวถึงเวลาพระมหากษัตริย์ผู้เป็นใหญ่เจ็บป่วย ไม่สุขสบายก็อย่าคาดการดูแล ต้องปรนนิบัติรักษาจนกว่าจะหายดี 7. กาพย์ฉบัง16 กาพย์ฉบัง16 บทหนึ่งมี3วรรค วรรคหน้า6 วรรคหลัง4 รวม16คำ โดยคำสุดท้ายของวรรคที่1จะไปสัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคที่2 และคำสุดท้ายของวรรคที่3จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายในบทต่อไป ดังบทประพันธ์ มีองค์อิสราธิปไตย ทรงนามภูวนัย คือพรหมทัตกษัตตา เถลิงภพผ่านแผ่นพสุธา ดลดาวพาลา ณศรีบุเลศเขตขันธ์ จากบทประพันธ์ข้างต้น เป็นบทที่กล่าวถึงพระมหากษัตริย์คือท้าวพรหมทัตที่ปกครองกรุงพาราณสี 8. กาพย์สุรางคนางค์28 กาพย์สุรางค์28 บทหนึ่งมี7วรรค วรรคละ4คำ โดยคำสุดท้ายในวรรคที่1จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายในวรรคที่2และคำสุดท้ายของวรรคที่3จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายในวรรคที่5และ6คำสุดท้ายในวรรคที่7จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่3ในบทที่2ดังบทประพันธ์ อย่าเยี่ยงหญิงชั่วไปรู้คุณผัวไม่กลัวความอาย ลิ้นลมข่มคำห่อนย้ำเยงชาย จงจิตคิดหมายมุ่งร้ายพันลดา จากบทประพันธ์ข้างต้นเป็นบทที่กล่าวถึงสิ่งที่สตรีควรปฏิบัติต่อสามีว่าจงอย่าทำตัวไม่ดีและระวังคำพูดคิดแต่สิ่งดีๆไม่งั้นจะเสียชื่อวงตระกูลของสามี 9. กาพย์ยานี11กาพย์ยานี11บทหนึ่งมี2บาทบาทละ2วรรควรรคหน้า5วรรคหลัง6รวมเป็น11คำโดยคำสุดท้ายของวรรคที่1จะสัมผัสกับคำที่1หรือ2หรือ3ของวรรคที่2คำสุดท้ายของวรรคที่2จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่3และคำสุดท้ายในวรรคที่4จะส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรคที่2ในบทที่2ดังบทประพันธ์ พฤกษบพกาสรอีกกุญชรอันปลดปลงโททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมีนรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา จากบทประพันธ์ข้างต้นนางกฤษณาได้สอนให้นางจิรประภาเข้าใจถึงสัจธรรมความดีงามของชีวิตมนุษย์ กฤษณาสอนน้องคำฉันท์มีจุดประสงค์การแต่งขึ้นมาเพื่ออะไร 1. ส่งนิพนธ์ขึ้นถวายพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อจารึกบนแผ่นศิลาประดับผนังด้านในศาลาหลังเหนือหน้าพระมหาเจดีย์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพธิ์ 2. นิพนธ์ขึ้นเพื่อเป็นวรรณคดีคำสอนมีจุดมุ่งหมายเพื่อสอนกุลสตรีในสมัยนั้น 3. เพื่อปรับสำนวนให้ดีขึ้นกว่าสำนวนเดิม กฤษณาสอนน้องคำฉันท์จัดเป็นวรรณคดีประเภทใด กฤษณาสอนน้องคำฉันท์เป็นวรรณคดีประเภทคำสอนซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อสอนสตรีในสมัยนั้นมีเค้าโครงเรื่องมาจากมหาภารตะของอินเดียเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วแต่ต้นฉบับคงจะสูญหายไปพระยาราชสุภาวดีและพระภิกษุกินจึงได้แต่งขึ้นมาใหม่ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสจึงได้แต่งขึ้นเพื่อปรับสำนวนให้ดีขึ้น เนื้อเรื่องย่อ กล่าวถึงกษัตริย์พระองค์หนึ่งนามว่าพรหมทัตครองกรุงพาราณสี มีมเหสีชื่อบุษบา มีพระธิดาสององค์ชื่อนางกฤษณาและนางจิรประภา นางกฤษณาได้อภิเษกสมรสมีพระสวามีในคราวเดียวกันถึง5พระองค์ ส่วนนางจิรประภามีสวามีเพียงองค์เดียว แต่กลับมีปัญหาในการครองคู่ นางจิรประภาจึงถามนางกฤษณาว่ามีเคล็ดลับอย่างไรหรือใช้คุณไสยวิเศษใด นางกฤษณาจึงอธิบายให้นางจิรประภาฟังว่า เพราะนางปฏิบัติตนด้วยการผูกมิตรไมตรี รู้จักครองตน ซื่อสัตย์ ไม่ข่มเหงดูถูกผู้ที่ต่ำต้อยกว่า รักษากิริยามารยาท มิได้กระทำมนไสยแต่อย่างใด ทั้งยังสอนว่าสิ่งใดควร สิ่งใดไม่ควร รวมถึงศีลธรรมจรรยา เมื่อนางจิรประภารับไปปฏิบัติ ก็สามารถครองชีวิตได้อย่างมีความสุขเช่นกัน คุณค่าด้านเนื้อหา กฤษณาสอนน้องคำฉันท์มีคุณค่าทางด้านเนื้อหาคือ เป็นวรรณกรรมที่มีเนื้อหาให้ความรู้ ข้อคิดคติธรรม ที่ภรรยาควรปฏิบัติต่อสามี รวมถึงเรื่องกิริยามารยาทที่สตรีโดยทั่วไปควรปฏิบัติ ตั้งแต่การนั่ง นอน ยืน เดิน การรับประทานอาหาร การมีมนุษยสัมพันธ์ และการผูกมิตรไมตรีเป็นต้น รวมถึงการสอนให้นางจิรประภาเข้าใจถึงสัจธรรมในการทำคุณงามความดี ซึ่งจะเป็นคุณค่าของมนุษย์ ดังตัวอย่าง 1. แนวประพฤติของสตรีต่อตนเอง เดินนั่งจงยั้งองค์ ดำรงกายระไวระวัง สวดส่วนก็ชวนชัง ชนผองจะซ่องสลวน อย่าด่วนครรไลแล่น กรกีดแหวนบะลางควร ทอดตาลิลาจวน สะดุดบาทจักพลาดพลำ อย่าเดินทัดมาลาเสยเกศาบ่ควรทำ จีบพกพลางขานขำสะกิดเพื่อนสำรวนพาง ยุรยาตโยกย้าย กรกีดกรายสไบบาง ยอหัตถ์สัมผัสปางจักเสื่อมสวัสดิ์สตรี จากบทประพันธ์ข้างต้นเป็นการสอนเรื่องกิริยามารยาทที่สตรีโดยทั่วไปควรปฏิบัติ รวมถึงการมีมนุษยสัมพันธ์และการผูกมิตรไมตรี 2. แนวประพฤติของสตรีต่อสามี โภชาอาหาร ห่อนเอื้อเอาพาน ปฏิบัติสวามี กล่าวเถียงเลี่ยงล้อ ปากต่อมือตี คารมข่มขี่ จู้จี้เจรจา จากบทประพันธ์ข้างต้น เป็นการสอนเรื่องกิริยามารยาทที่ควรปฏิบัติต่อสามี ไม่ว่าจะเป็นลดมือในการทำอาหาร งานบ้านงานครัวต้องไม่ทำให้เป็นภาระของสามี รวมถึงไม่ควรต่อล้อต่อเถียงสามี 3. แนวประพฤติของสตรีต่อสังคม พฤกษบพกาสร อีกกุญชรอันปลดปลง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา จากบทประพันธ์ข้างต้น นางกฤษณาได้สอนให้นางจิรประภาเข้าใจถึงสัจธรรมในคุณงามความดี และเห็นคุณค่าของความเป็นมนุษย์ คุณค่าด้านสังคมวัฒนธรรม 1. ด้านความเชื่อ กฤษณาสอนน้องคำฉันท์มีการสอดแทรกคติทางศาสนาในการประพฤติดีละเว้นความชั่ว ดังบทประพันธ์ที่ว่า พฤกษบพกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนต์เสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา จากบทประพันธ์ข้างต้น เมื่อถอดความเป็นร้อยแก้วแล้ว ก็จะให้ความหมายสำหรับการดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่าของมนุษย์ว่า วัวควายและช้างเมื่อตายไปแล้วก็ยังมีฟันและเขาเหลืออยู่ แต่เมื่อมนุษย์ตายไปแล้วทุกสิ่งในร่างกายก็จะสลายไป จะเหลือก็แต่ความดีและความชั่วเท่านั้นที่ยังคงปรากฏเหลืออยู่ 2. ด้านค่านิยม นอกจากนี้เรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์ยังได้กล่าวถึงแนวปฏิบัติต่อสามีไว้หลายประการ เช่นต้องตื่นก่อนสามีและนอนทีหลังสามี คอยปรนนิบัติรับใช้ทั้งในยามสุขและยามเจ็บป่วย จะให้สามีแคลงใจมิได้ ดังบทประพันธ์ที่ว่า ตื่นก่อนเมื่อนอนหลังพึงเฝ้าฟังบรรหารแสดง ตัดใช้ระไวระแวงระวังศัพท์รับสั่งสาร ยามไท้ทิเบศทรงประชวรองค์บ่สำราญ อย่าคลาดพยาบาลบำเลอรักภักดีตะโบม ปางท้าวทะไสยา อย่าลีลาให้แคลงโครม อำรุงฤทัยประโลมบพิตรผู้อย่าดูเบา 3. ด้านวิถีชีวิต เช้าค่ำบำบ่วงบาศบ่มิขาดสักเวลา ผดุงราษฎร์บริจาริกวัตรสวัสดี กฤษณาสอนน้องคำฉันท์ นอกจากสอดแทรกคำสอนไว้แล้ว ยังมีการสอดแทรกวิถีชีวิตของสตรี ว่าทุกเช้าและเย็นต้องหมั่นทำบุญให้เป็นนิสัย 4. ด้านศิลปกรรม นอกจากนี้สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรส ยังมีการกล่าวถึงคุณสมบัติของสตรีที่พึงมีในสมัยก่อน เพื่อถือให้สตรีนำมาเป็นแนวประพฤติปฏิบัติตนเกี่ยวกับการทอผ้า ดังนี้ การหูกการใน สะดึงรึงไหมต้องให้ตักเตือน เย็บเสี้ยวร้อยปักค้านนักชักเชือน คบค้าหาเพื่อนชอบหน้าพาที จากบทประพันธ์ข้างต้นทำให้เห็นถึงศิลปกรรมในสมัยก่อน ว่าสตรีต้องรู้จักการทอผ้านุ่ง สะดึง ไหมต้องทำให้เป็น อีกทั้งต้องรู้จักงานเย็บปักถักร้อย คุณค่าด้านวรรณศิลป์ การใช้โวหาร 1. บรรยายโวหาร เอกอัคพนิดาลาวัณ เฉิดโฉมโนมพรรณ พระนามพระนุชบุษบา เป็นปิ่นอนงค์เนกบริจา ลิกนาถคณนา คือ 16,000 นงพาน มีราชธิดาดวงมาน ทั้งสองสคานพิลาสเลิศลัคนา หนึ่งนามกรแก้วกฤษณา หนึ่งจิรประภาประไพพักตร์เพียงจันทร์ จากบทประพันธ์ข้างต้นมีการใช้บรรยายโวหาร การกล่าวถึงนางบุษบา มเหสีแห่งกรุงพาราณสี มีพระราชธิดานามดอกไม้สองพระองค์คือ นางแก้วกฤษณากับนางจิรประภา ทั้งสองมีใบหน้าที่งดงามเหมือนพระจันทร์ 2. พรรณนาโวหาร เป็นราชบุตรี มหิสีมหิศร เสวยสวัสดิถาวร ถวัลยราชธราดล อย่าเผยบัญชรบาน พิสารทัศนาชน จักแถลงแสดงนุสน อย่าสรวลเสียงสำเนียงดัง จากบทประพันธ์ข้างต้นมีการใช้พรรณนาโวหารทำให้ผู้อ่านเห็นภาพและรู้สึกคล้อยตามว่าเป็นพระราชธิดาชายาของพระเจ้าแผ่นดิน จงอย่าแสดงกิริยามารยาทที่ไม่ดี 3. เทศนาโวหาร พฤษภพกาสรอีกกุญชรอันปลดปลง โททนสะเหน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์ สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา จากบทประพันธ์ข้างต้นมีการใช้เทศนาโวหารเพื่อเป็นการสั่งสอนทำให้ผู้คนในทุกยุคทุกสมัยนำไปเป็นคติสอนใจ และดำรงชีวิตอย่างมีคุณค่ารวมถึงเห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์อีกด้วย 4. อุปมาโวหาร หนึ่งนามกรแก้วกฤษณา หนึ่งจิรประภาประไพพักตร์เพียงจันทร์ จากบทประพันธ์ข้างต้นมีการใช้อุปมาโวหาร โดยมีการเปรียบเทียบนางกฤษณากับนางจิรประภาว่าทั้งคู่นั้นมีใบหน้าที่งดงามดั่งดวงจันทร์ การเล่นสัมผัส 1. การเล่นสัมผัสเสียงพยัญชนะ อกโอ้อาพับดูอัปรักษ์นิรารักษ์แต่ให้หวน เอกาสวามิบ่มิควร กมลกมางมาห่างเหิน จากบทประพันธ์ข้างต้นจะเห็นได้ว่าในวรรคแรกมีการเล่นสัมผัสพยัญชนะต้นเดียวคำว่าอก โอ้ อา ซึ่งเป็นเสียงพยัญชนะต้นเดียวเสียงเดียวกันคือเสียงอ วรรคที่สองและวรรคที่สี่จะเห็นได้ว่ามีการเล่นสัมผัสพยัญชนะต้นเดี่ยวคำว่าให้ หวน ห่าง และเหิน ซึ่งเป็นเสียงพยัญชนะต้นเสียงเดียวกันคือเสียงหอ อ้าอายบ่อาจอัดจักเอื้อน แลจักเยื่อนยุบลแสดง โอษฐ์อ้างไฉนฤทัยแหนง มรณะเลิศประเสริฐแล จากบทประพันธ์ข้างต้นจะเห็นได้ว่าในวรรคแรกและวรรคที่สามมีการเล่นเสียงพยัญชนะต้นเดียว คำว่าอ้า อาย อาจ อัด โอษฐ์ และอ้าง ซึ่งเป็นเสียงพยัญชนะเดี่ยวเสียงเดียวกันคือเสียงอ การเล่นเสียงสระ ร้อยทุกข์รันทมระบมระบุ อุระระอุกำสวนควร ชอกช้ำระกำจิตประมวล ประมาณมากกว่าแดนดิน จากบทประพันธ์ข้างต้นจะเห็นได้ว่าในวรรคที่หนึ่ง สอง และสามมีการเล่นสัมผัสสระเหมือนกันคือสระอะในคำว่าระ รสวรรณคดี หนึ่ง เสาวรจนี มีราชธิดา ดวงมาร ทั้งสองสคานพิลาสเลิศลักขณา หนึ่งนามกรแก้วกฤษณา หนึ่งจิรประภาประไพพักตร์เพียงจันทร์ จากบทประพันธ์ข้างต้นมีการใช้รสวรรณคดีคือ เสาวรจนี ในการชมความงามของพระธิดาทั้งสองพระองค์ คือนางกฤษณากับนางจิรประภาว่ามีใบหน้าที่งามดังดวงจันทร์ อย่าแม่อย่าแปรปะทุทะจิต ทุจริตจัญไรภัย ซื่อซ้อมถนอมสัตย์ใน บะทะเรณุพันดา จากบทประพันธ์ข้างต้นมีการใช้รสวรรณคดีคือ พิโรธวาทัง ในการเสียดสีนางจิรประภาว่าอย่าคิดไม่ดีและจงซื่อสัตย์ต่อสามี สาม สัลปังคพิสัย เคียดขุ่นก็ครุ่นฤทัยโทษ บ่มิโปรดมิปรานี เศร้าทรวงละทวงทุกขทวี ดุละเทศถวิลควร อกโอ้อาภัพดูอัปรักษ์นิราศรักแต่ให้หวน เอกาสวามิบ่มิควร กระมนกระหมางมาห่างเหิน จากบทประพันธ์ข้างต้นมีการใช้รสวรรณคดีคือ สัลปังคพิสัย ในตอนที่นางจิรประภาน้อยใจในตนเอง และได้แต่คิดว่าตนเองนั้นอาภัพในความรัก มีสามีเพียงคนเดียว แต่กลับห่างเหิน มุมมองผ่านแว่นวรรณกรรมของนักวิชาการ ชื่อบทวิจารณ์ กฤษณาสอนน้องคำฉันท์ ฉบับธนบุรี ว่าด้วยเรื่องหญิงในอุดมคติของชายไทยผ่านแว่นวรรณกรรม ผู้เขียน เกรียงศักดิ์ ดุจจานุทัศน์ และพัชรเวช สุขทอง ที่มาของข้อมูล ศิลปวัฒนธรรม ศิลปามัง.com ประเด็นสำคัญในบทความ 1. ทำไมต้องซ่อมกฤษณาสอนน้องคำฉันท์ เนื่องจากในสมัยอยุธยามีวัฒนธรรมแบบจารีตดั้งเดิมของไทย ที่ผู้ชายเป็นใหญ่เหนือผู้หญิง บทบาทสำคัญสำคัญในสังคมล้วนแต่เป็นผู้ชาย ผู้หญิงจึงเป็นเพศที่ค่อนข้างถูกกดขี่และไม่มีสิทธิเสียงเท่าใดนัก กฤษณาสอนน้องคำฉันท์จึงมีความสำคัญในแง่ของการสั่งสอนศีลธรรมให้กับผู้หญิง จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่จะแต่งซ่อมขึ้นมาใหม่ในสมัยธนบุรี 2. ตัวอย่างผู้หญิงที่ดีในอุดมคติชายไทย สมัยธนบุรี และสิ่งที่ผู้หญิงไม่ควรทำ อย่าเยี่ยงหญิงชั่ว ไม่รู้คุณผัว ไม่สงวนน้ำใจ ลิ้นลมคมเหง ล้อเลียนใยไฟ ต่อหน้าปราศรัย ลับหลังนินทา 3. ไม่ควรขัดใจสามี ถ้ามีพระราชประสงค์ สาวสนมใดจง นุญาตอย่าได้ขัดขวาง 4. สิ่งที่ผู้หญิงที่ดีควรทำ เมื่อมีทุรทุกขพระทัย ร่วมทุกขภูวนัย อย่าอยู่สุขเกษมเกากาย เมื่อทรงพระประชวรไม่สบาย แนบนั่งใกล้กาย ทูลปลอบให้เสวยซึ่งยา จะเห็นได้ว่าวรรณกรรมเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์มุ่งเน้นในการควบคุมศีลธรรมให้กับผู้หญิง ในสังคมแบบจารีต และสะท้อนให้เห็นว่าบทบาทของผู้หญิงถูกกำหนดโดยผู้ชายแทบทั้งสิ้น วรรณกรรมเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์จึงเป็นวรรณกรรมที่สะท้อนให้เห็นถึงบทบาทและหน้าที่ของผู้หญิงในสมัยโบราณโดยเฉพาะสมัยกรุงธนบุรี รวมถึงภาพของผู้หญิงในอุดมคติของชายไทยในอดีตด้วย แม้วันเวลาจะผ่านมาถึง 250 ปี แต่วรรณกรรมเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์ยังสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของผู้คนสมัยธนบุรีได้เป็นอย่างดี ครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาของเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์ โดยจะสรุปได้ว่า แนวประพฤติปฏิบัติที่ปรากฏในวรรณคดีเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์นั้นมีอยู่มาก แต่นอกจากเนื้อความที่สอนกุลสตรีแล้วนั้น ยังมีเนื้อความที่เป็นคติเตือนใจให้แก่ทุกคนอีกด้วย บทร้อยกรองที่เป็นคติเตือนใจมักได้รับการกล่าวถึงอย่างแพร่หลายจากวรรณคดีเรื่องกฤษณาสอนน้องคำฉันท์ มีอยู่หลายบทหลายตอน กฤษณาสอนน้องคำฉันท์ถือเป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าต่อการดำเนินชีวิต โดยสอดแทรกคำสอน ข้อคิดอยู่ในบทประพันธ์ของเรื่อง ผู้อ่านสามารถซึมซับคุณค่าเหล่านั้นผ่านความงามของภาษา ซึ่งจรรโลงใจให้ผู้อ่านอย่างยิ่ง กฤษณาสอนน้องคำฉันท์จึงนับได้ว่าเป็นวรรณคดีที่มีคุณค่าต่อการดำเนินชีวิตของคนไทยในทุกยุคทุกสมัย ครับ วันนี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ